5 4 3 2เอาเด็ก
ถ่ายท่านี้มันน่าจะเหมือนในกอลงกออะไรเฮ้ยจับท่า
เฮ้ยเหรอ
เออ
จับท่า
1 2 3 สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันไหนอะ 18
วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน 6 นี้ครับ
ครับผมซึ่งเป็น กลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ตอ๊อฟบอยนะครับก็คราวนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีเวลาได้เตรียมตัวแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ และคิดว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้คงสนุกอีกเหมือนครั้งที่แล้ว
สนุกกว่า เพราะว่าคิวเพลงทั้งหมดอยู่กับอ๊อฟแล้วครับ ซึ่งอ๊อฟยังไม่บอกพี่บอยด้วย
เฮ้ยอย่าไปบิวให้มันสนุกกว่าเดี๋ยวไม่สนุกกว่าทำไง
มันสนุกกว่าจริงๆ
เหรอ
เพราะว่า คราวที่แล้วพี่บอยไม่ได้ใส่แว่นแต่คราวนี้พี่บอยใส่แว่น
มันไม่เกี่ยวเลยท่าน
ถอดค่ะถอด
นะครับยังไงอย่าลืมจองบัตรกันให้เร็วนะฮะไม่งั้นหมดช้าหมดอดด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
เราจะมีเวลาอยู่ด้วยกัน2 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ
มากันเยอะๆครับ
นะแต่คอนเสิร์ตครึ่งชั่วโมงครับ เฮ้ยไม่ใช่
ตั้งแต่
เราจะได้
2 PM ถึง 4 PM ฮะนั่นคือตี 2และตี 4นั่นเอง
1 ถึง 3 1 ถึง
ฮะ
3
อ๋อบ่าย 1ถึงบ่าย 3 โมงนะครับมาเจอกันฮะ
ครับ 2 PM บ่ายโมงถึงบ่าย 3นะครับเจอกันที่แบนทรีครับผมจองบัตรได้ที่ aofboy.com ครับ แบบริเก็ตมาเกอร์อะไรนะฮะ
ที่บ้านออฟด้วย
ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ครับโทรไปเขาอาจจะไม่รู้นะฮะว่าคอนเสิร์ตอะไรครับอย่าโทรไปฮะ
ถ้ารักกันจริงห้ามเข้าฟรีฮะต้องซื้อบัตร
เจอกัน เจอกันในงานนะครับ
ครับ